เคยเล่าไปแล้วว่า Thailand เป็น land of smile ที่มีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอบายมุขทุกอย่าง
เหล้าบุหรี่ยาสิ่งเสพติด
การค้ามนุษย์ทุกอย่างทุกอย่าง Custom เมืองไทยเน้นตรวจแบรนด์เนม อืม เออกลับไปเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ย ก็มีคำถามเข้ามาเยอะว่า you จะโดนต้องจ่ายภาษีนำเข้าหรือเปล่า เวลาเราไปช้อปปิ้งต่างประเทศเยอะๆ Custom เขารู้ทำไมเขาถึงรู้ ก็ติดตามได้เลย สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> Luxury Fashion and Travel YouTuber ที่มั่นโหนกที่สุดใน สาม โลก รีวิวแบบจริงใจโดยไม่สนหลีสนแตดใดๆ ทั้งสิ้นค่ะ <laughs> ก็วันนี้นะคะ ได้ฤกษ์สักทีคือเพื่อน inbox มาถามเยอะมาก เนื่องจากเราเป็นแฟชั่นกูรูยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งของประเทศไทย ไม่ใช่ พักก่อน <laughs> งานฉีดยาตัวเองก็มักเราเป็นคนชอบสินค้า luxury และชอบแฟชั่นเนาะเวลากลับไปเมืองไทยอะไรเงี้ย เพื่อนๆก็จะเห็นว่า อี เอส นี่แบบแต่งตัวจัดเต็มมากเอากระเป๋าแบรนด์นงแบรนด์เนมไปอะไรเงี้ยสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศหรือว่าสำหรับคนที่เขาเรียกอะไรนะ ไปเที่ยวมาเที่ยวต่างประเทศแล้ว เออกลับไปเมืองไทยอะไรเงี้ย ก็มีคำถามเข้ามาเยอะว่า you จะโดนต้องจ่ายภาษีนำเข้าอะไรศุลกากรศุลกากรเลยหรือเปล่า จริงอ่ะเคยทำไปแล้วคลิปหนึ่งแต่ว่าอันนี้จะเอามาอัปเดตคลิปล่าสุดละกันว่าต้องกลับไปเมืองไทยมาเนี่ยกลับมาได้ประมาณสองเดือนแล้วมั้งอะไรเงี้ยก็ โดนเปิดตลอดโดนเปิดทุกครั้งเป็นแนวแชร์ประสบการณ์และกันแชร์ประสบการณ์ตัวเองแชร์ประสบการณ์ของเพื่อนแล้วก็พอดีได้ชมคลิปของแม่คุณแม่เอริกาเกอรี่เวิลด์นะฮะที่เป็นยูทูบเบอร์อะไรเงี้ยเกี่ยวกับด้าน luxury ว่าเออ process ของการแบบว่า เวลาเราไปช้อปปิ้งต่างประเทศเยอะๆกลับมาเมืองไทยเอ็ดว่าเรื่องนี้มันน่าสนใจคือ custom เขารู้ทำไมเขาถึงรู้เดี๋ยวเล่าประสบการณ์ตัวเองก่อนละกันคือเอ็ดอะกลับเมืองไทยก็จะเอาไปกระเป๋าไปประมาณ สามสี่ ใบตลอดที่เราเอาไปส่วนมากจะเป็นใบที่เราใช้มาเกินปีขึ้นที่มันมีรอยใช้งานแล้วอะไรเงี้ยมีครั้งหนึ่งที่เอ็ดเอาใบกระเป๋า Chanel ไปแล้วมันซื้อมาไม่ถึงปีแต่ว่ามันมีรอยไอติมหยดซึ่งเราบอกเขาว่าเราจะเอาไปเข้าสปาที่เมืองไทยแล้วมันก็เป็นเรื่องจริง custom เขาอ้าวเอาเหรอแล้วต่างประเทศไม่มีสปาเหรอคะเอ็ดบอกหายากมากเลยแล้วก็ฝีไม่มั่นใจในฝีมืออะไรเงี้ยเขาก็ปล่อยปล่อยไปทั้งทั้งที่เรามีกระเป๋าแบรนด์เนมอะพกไปอะสามสี่ใบตลอดอะไรเงี้ยแต่เป็นเป็นของ used นะมันดูรู้จริงๆว่ากูใช้อะเพราะกูซื้อมาใช้แล้วใช้จริงอะเขาก็ไม่ได้ตรวจแบบขนาดนั้นที่แบบเหมือนเวลาออกข่าวอันนี้ก็เพ้อเกินบางทีคือหมายถึงเราเราเข้าใจนะคนที่สมมุติเราได้กระเป๋า Kelly bag มาอย่างเงี้ย เงี้ยซื้อมาใหม่เลยอะไรเงี้ยเราก็อยากเอาไปใช้เมืองไทยอยากเอาไปแทบตายนะแต่ว่าถามว่าทำไมเราไม่เอาไปเพราะว่า กระเป๋าพวกนี้มันเป็นเป็น investment bag มันเป็นกระเป๋าที่แบบเอาไปขายได้พูดง่ายๆอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นอะไรที่ใหม่ๆมากๆอย่างเงี้ย เราไม่เอาไปเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะมีปัญหา เราเราก็อยากใช้แต่เราก็ห้ามใจตัวเองก็ไม่เอาไปอ่ะก็ใช้ใบอื่นก็ได้เพราะมีต้องหลายใบเข้าใจป่ะเลือกที่จะเอาไปที่มันแบบ อายุการใช้งานเกินหนึ่งปีขึ้นแล้วมีรอยใช้ใช้งานถึงจะเอาไปแล้วก็ทุกครั้งที่ไปนะ ก็โดนเปิดตลอดเพราะมีมีคนบอกว่ามันก็แต่งตัวปอนๆแต่งตัวแบบ ง่อมๆไปสิเราก็แต่งตัวธรรมดาของเราแต่เราเป็นคนใช้ของมีมีมีมูลค่าอยู่แล้วไงเราต้องทำไมทำไมเราต้องทำอย่างนั้นนะเราก็เดินเข้าไป with dignity ก็ เออถ้าเขาจะตรวจหรือเพราะอะไรเราก็พูดความจริงว่ามันใช้อ่ะแล้วคือเคยออกช่องแม่อูแม่อูก็เคยถามก็ ถ้าสมมติพนักงานเขาถามหรือเจ้าหน้าที่เขาถามอย่างเงี้ยก็โชว์รูปได้ว่าเฮ้ยเนี่ยเราไม่ได้เพิ่งซื้อมาเราไม่ได้ซื้อมาเพื่อจะเอาไปขายนะเพราะหนึ่งเวลาจะขอขายของพวกแบรนด์เนมอย่างเงี้ย
อุปกรณ์ต้องครบต้องมีกล่องหาแหกเหวแหกแหกอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
ยิ่ง especially เมืองไทยถุงกระดาษมันยังจะเอาเลยเคยมีคนแบบ ดี เอ็ม มาพี่คะอันเนี้ยควรควรคืนไหมคะ ไปสั่งซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมมาจากต่างประเทศแล้วแบบถุงกระดาษมันยับคือเราก็แบบมึงจะเอาไปทำไมถุงกระดาษงงคือไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าอะไรนะเราก็เข้าใจว่าเขาจ่ายจ่าย extra ไปแล้วก็อยากได้ทุกอย่างแต่ว่า you ถุงกระดาษอย่างเงี้ยต่างประเทศอะอากาศมันไม่ดีบางที you เดินออกมาฝนตกอะถุงมันก็เน่าแล้ว you อะควรจะแคร์กับของที่อยู่ข้างในอีดอกอีโตกระเป๋าไม่ใช่แคร์ถุงกระดาษกับ packaging สติตื่นกระเทยอะไรอย่างเงี้ยถ้ากลับมาดูนะนานแล้วนางนำมาถามนานแล้วเราก็แบบ ถ้ากูเป็นแม่ค้ากูคงสงสัยจะต้องแบบ ค่ะ you เอาไปใช้ you ก็ไม่เอากล่องไปปะใบเสร็จเนี่ยเป็นอะไรที่งงแต่เราจะถ่ายรูปไว้มากกว่าเพราะว่าเวลากลับมาอย่างเงี้ย custom ที่เยอรมันอย่างเงี้ยอยู่เยอรมันใช่ไหม custom ที่เยอรมันก็จะถามละเฮ้ยเคยถามครั้งหนึ่งนาฬิกาซื้อมาจากไหนเอ็ดบอกซื้อที่นี่สีเมืองไทยภาษี import tax แพงจะตายอะไรเงี้ยก็ต้องซื้อที่นี่เขาก็ไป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 คือแค่เราให้คือมันดูว่าเราดูไม่ตอบไม่โกหกอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้ซีเรียสคือ จริงๆอ่ะมีคนมีคนด่า custom เยอะเหมือนกันนะว่าแบบเฮ้ยกฎมันเก่าไปแล้วหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเขาคือถ้าคนไทยที่อยู่ในเมืองไทยแล้วออกมาช้อปปิ้งต่างประเทศถ้าเกิน สองหมื่น บาท เอ่อเวลากลับไปเมืองไทยต้อง declare ซึ่งมันไม่ใช่เป็นแค่เมืองไทยที่อยู่ที่เยอรมันน่ะได้แค่หมื่นกว่าเองสี่ร้อยห้าสิบยูโรถ้าจำไม่ผิดมันหมื่นกว่าเองอังกฤษก็สี่ร้อยกว่าพาวประมาณเนี้ยพอๆกันคือไม่ได้เยอะแต่ว่า ประเทศในยุโรปประเทศที่เจริญแล้ว let's say ในยุโรปเนี้ยเน้นตรวจ dangerous good อาวุธปืน ivory อาหารเนื้อสัตว์ออสเตรเลียเน้นเน้นตรวจแบบว่าพวกวัชพืชพวกแบบเอเลี่ยนพวกแมลงพวกผลมงผลไม้อะไรที่เขาไม่ให้เอาเข้าเพราะเขาอยู่เป็นเกาะ Thailand เคยเล่าไปแล้วว่า Thailand เป็น land of smile ที่มีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอบายมุขทุกอย่าง
เหล้าบุหรี่ ยาปลาปุ้งเอ่อสิ่งเสพติด การค้ามนุษย์ทุกอย่างทุกอย่าง Custom เมืองไทยเน้นตรวจแบรนด์เนม
รู้กันเนาะเราไม่ไม่มานั่งโลกสวยว่าทำไมเขาถึงเน้นตรวจแบรนด์เนมอันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วว่า เออ มันคือการไม่ transparent เพราะว่าอะไรรู้ว่าข้าราชการเมืองไทยอ่ะเงินเดือนเงินเดือนเงินเดือนที่เขาให้อ่ะเหี้ยเหี้ยเงินเดือนน้อยเหี้ยจนเกินไป เพราะฉะนั้น เอ่ออันนี้เป็น foundation หลักนะที่เป็นอีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งข้อเลยที่เราชอบพรรคการเมืองพรรคการเมืองหนึ่งสีส้ม เพราะว่าเรื่องปากท้องอ่ะมันสำคัญ อยู่ไปให้เงินเดือนอย่างเงี้ยจบมา หกพัน เจ็ดพัน ไม่รู้ตอนนี้เท่าไหร่อ่ะประสาทแดกแล้วเขาจะอยู่ได้ไง มันก็ต้องหาลำไพ่พิเศษ ประเทศในยุโรปแล้วกัน let's say พวกอาชีพข้าราชการอ่ะวันหยุดเยอะมากดีมันไม่ได้เทียบเท่ากับที่อยู่ไปทำงานเอกชนก็จริง แต่สวัสดิการมึงโคตรดี แล้วเงินที่เขาได้รายเดือนมันก็ไม่ได้ขี้เหร่เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ทำผิดจะไม่คอร์รัปชันเพราะว่าไองานที่เขาทำอยู่เนี่ยมัน stable แล้ว แล้วก็มันก็ make good living แล้วมันก็สวัสดิการดี อยู่เห็นข้อแตกต่างนะ อันเนี้ยคือจะผมพูดถึง custom แต่เอสจะพยายามแบบงัดไปถึงรากเหง้าของการแบบเหตุผลที่ทำไมเมืองไทยมันชอบหาแดกอะไรอย่างเงี้ย พูดง่ายๆเนาะเพราะว่าเรื่องเนี้ยมันต้องเปลี่ยนมันต้องควักทั้งใต้พื้นทั้งระบบข้างล่างเลยอ่ะมันมันอันเนี้ยมันเป็นเหตุผลหลักในความคิดเห็นคนรู้จักคนหนึ่งที่นางเคยโพสต์บนบนเฟซแล้วพอดีมีคนแคปมาให้ดู แล้วพอดีเขาโดนจับของช้อปปิ้งเข้าประเทศไทยแปดแสนเกือบล้าน พูดง่ายๆอ่ะตีไปกลมๆหนึ่งล้านแล้วกัน แล้วโดนยึดหมดเลย อืม ไม่ปรับด้วยยึดยึดหมดเลย นางซื้อกระเป๋าแบรนด์แบรนด์แบรนด์หนึ่ง Goyard อะพูดเลยแบรนด์ Goyard หลายใบมาก แล้วซื้อใบซ้ำด้วย พอเราเห็นรูปแล้วเราก็แบบถ้ากูเป็น custom นี่ก็จะพูดว่านางกอแล้วกันนางกออย่างเงี้ยเขาเดินเข้าช่องช่องช่องเขียวก็คือ nothing to declare พออยู่เข้าช่องเขียวปุ๊บอย่างเงี้ย มันไม่ใช่แค่ มันอยู่อันเนี้ยอำนาจจะอยู่ในตัวศุลกากรแล้วว่าเขาจะทำอะไรกับ you เขาจะเขาจะยึดก็ได้ เพราะว่า you ทำผิดกฎหมาย อันเนี้ยมันเหมือนมันเหมือนรู้รู้แล้วว่า you จะเอามาการค้า เพราะมันมีใบซ้ำด้วยแล้วซื้อมาเยอะมากป้ายก็ติด packaging ก็มีก่อนเนี้ยให้เหตุผลว่าฉันก็เป็นเจ้าของกิจการ ฉันมีเงินเยอะ ฉันจะซื้อฝากพี่พ่อแม่ญาติพี่น้องอะไร แต่อันเนี้ยคือมันผิดเต็มประตูเพราะว่าอะไรรู้ป่ะกฎหมายมันเขียนอยู่แล้วว่าให้ซื้อได้ไม่เกินสองหมื่นถ้าเกินสองหมื่น you ต้อง declare you ไม่ declare เขาบอกว่าเขาเขาอยู่ใน position ที่เขาสามารถซื้ออะไรได้ทุกอย่างคำถามของเราถ้าเราเป็นใน custom แล้วทำไมไม่จ่ายภาษีนำเข้า เข้าใจปะเพราะว่าถ้า you จะมีมีปัญญา ถ้า you จะมีความสามารถที่จะซื้อของราคาขนาดนี้ได้อะภาษีแค่กี่เปอร์เซ็นต์เองทำไมจะจ่ายไม่ได้ ก็จ่ายไปสิ ถ้าเป็นอะไรนะ เราจำไม่ได้สักรีมันจะมี นาฬิกา เปอร์เซ็นต์กระเป๋า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เสื้อผ้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เออก็จ่ายไปสิ <laughs> ก็เอามาถัวเฉลี่ยกัน เพราะว่าอย่างถ้ามายุโรปเนี้ยได้ tax refund ประมาณ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมมันก็ลดไปแล้วของในยุโรปอ่ะ ส่วนมากจะถูกกว่าที่เมืองไทย แต่ว่าเอ็ดว่าปัจจุบันเนี้ยไม่คุ้มนะ เพราะว่าเมืองไทยมีโปรโมชั่นโปรโมชั่นอะไรเงี้ยเยอะ ซื้อที่เมืองไทยยังไงก็คุ้มกว่า เพราะว่า you ไม่ต้องมานั่งเสียภาษี แม้ว่า you จะทำ tax refund ได้ แต่ you เสียภาษีนำเข้าอ่ะ รู้สึกกระเป๋าอย่างเงี้ยสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ you ก็ไปคำนวณดูแล้วกันว่ามันคุ้มหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ว่าอย่างไปดูคลิปของอีริก้าอย่างเงี้ยอีริก้าบอกว่าถ้าซื้อที่ยุโรปแม้ว่านางจะเข้าอเมริกานางจ่ายภาษีเต็ม ก็ยังถูกกว่าที่นางซื้อที่อเมริกา เพราะว่าอเมริกาสินค้า luxury แพงมาก อันเนี้ยจริง เพราะเอ็ดเคยไปอยู่อเมริกามาก่อน ราคามันค่อนข้างสูง เคสเนี้ย เคสคนที่เอ็ดรู้จักนางกรเนี้ย ซื้อของมาประมาณล้านหนึ่ง แล้วก็ป้ายเป้ยอะไรอยู่ครบ กล่องเกล่องอะไรอยู่ครบ อย่างเงี้ยมันดูอยู่รู้อยู่แล้ว มันแล้วเดินเข้าห้องเขียวไปอ่ะ อันเนี้ยเขาผิดเต็มประตูเลยโทษที่เขาโดนจาก custom เอ็ดไม่มีความรู้จริงๆว่ามันแรงไปหรือมันน้อยไปหรือมันอะไร แต่ว่าคุณเดินเข้าไปแล้วก็มอบเขาเรียกว่าอะไรอะมอบอำนาจให้ custom แล้ว มันก็เขียนอยู่บนรัฐธรรมนูญนะว่า you จะอ้างว่า you ไม่รู้กฎหมายไม่ได้ เพราะว่าอันเนี้ยมันซื้อมัน obvious มัน obvious มากเพราะว่าป้ายเป้ยอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นรูปแล้วเราบอกว่าเอ้ยทำไมไม่ทำไมแบบอย่างโซ่เสื้อผงเสื้อผ้าอย่างเงี้ยเขาก็โดนตรงๆเลยว่าถ้าคนที่ซื้อเล็กๆน้อยๆอ่ะ custom ศุลกากรไม่น่าไม่น่าจะเห็นว่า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  you ซื้อเยอะ แต่ถ้า you ซื้อเยอะอ่ะมันเห็นอยู่แล้ว อย่างเวลาไปเที่ยวสวิตอย่างเงี้ยสวิตไม่ได้อยู่ใน อี ยู ใช่ปะเราทำ tax free ได้ แต่ถ้าวันที่ you ทำ tax free ปุ๊บอะ e e tax e e custom ที่ฝั่งนู้นอะมันก็จะส่งข้อมูลมาฝั่งนี้ เพราะฉะนั้นเวลา you เข้าประเทศ you ก็จะโดน tax ประเทศนี้ เข้าใจปะคือเขาส่งข้อมูลกันอะ เอฟ ซี ไปประเมินและใช้วิจารณญาณเอาเอง เอางี้ ถ้า you สมมุติมามาเที่ยวยุโรป you ใช้เงินไปล้านหนึ่ง you ไปทำ tax refund ที่สมมุติมาเที่ยวปารีสทำ tax refund ที่ปารีสปุ๊บ you เข้าเมืองไทย มันจะ flag เลย มันจะ flag เลยว่า you you คือ custom ที่ที่ฝรั่งเศสจะส่งส่งข้อมูลมาที่ custom ประเทศไทยมันจะลิงก์กันเขาเห็นน่ะ ถ้า you ทำ tax refund เออ ว่าแม่ค้าเบอร์ใหญ่ไม่โดนตรวจหรอก เพราะว่าเขามีวิธีเอาเข้าของเขา เขาทำเป็นธุรกิจ ถ้าเขามามาเสี่ยง ให้ยายแก้วยายคำเดินลากเข้ามาอย่างเงี้ย มันไม่คุ้มหรอก เพราะว่าอย่างที่บอกนะเพราะ you เดินเข้าช่องเขียวปุ๊บ you ไม่มีอะไรที่ต้องสำแดง อย่างเงี้ยเขาจะ charge you ก็ได้ เขาจะยึดของก็ได้ เขาจะปรับหรือเขาจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้ข้อหา you ก็ได้ว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยมันมันผิดกฎหมายอะว่าแบบเฮ้ย you บอกว่า you ไม่มี something to declare แต่ you อันเนี้ย you you cheating อะเข้าใจป่ะเออมันก็มันก็ตามนั้นต้องสองเดือนที่แล้วเอสไปอ่านข่าวดูถ้าเอสหาเจอเดี๋ยวเอสจะแปะไว้ใต้นี่ด้วยคือ เหมือนทางศุลกากรอะออกกฎมาว่าจะ พยายามไม่ค้นตัวนักท่องเที่ยว แม้ว่าจะใส่เสื้อแบรนด์เนมหรือนาฬิกาหรูก็ตามดูเป็นการเอาเข้ามา แบบเป็นแนว commercial หรือเชิงพาณิชย์อะไรเงี้ย ซึ่งเวลาการเขาดูไงเชิงพาณิชย์ก็สมมุติมึงใส่นาฬิกาปาเต็กอีดอกแบบเขาเรียกว่าอะไรนะสติ๊กเกอร์อยู่ครบอะไรเงี้ยมันก็ดูมันก็ดูรู้แล้วว่าอยู่ไม่ใช่ของ you เอามาใช้เข้าใจป่ะหรือไม่ you เอา packaging เข้ามาด้วยเอากล่องเอากล่องเอาอะไรอย่างเงี้ยมา คือมันก็อันเนี้ยมันก็รู้อยู่แล้วว่าไม่ได้เอามาใช้อ่ะคือเอามาขายแน่ๆสำหรับคนไทย ที่มาเที่ยวต่างประเทศ ถ้าอยากช้อปปิ้งแนะนำให้ซื้อของที่เมืองไทยไม่มีขายดีกว่า ที่มันหายากอะไรเงี้ยแล้วเราก็ภาส่งภาษีไปตามครรลอง เพราะว่า ภาษีมันก็ช่วยในการบิวประเทศไงก็ลองลองคำนวณดูดีๆแล้วกันว่ามันคุ้มหรือเปล่า ถ้า you ทำ tax refund แล้ว you ไป declare เสียภาษีเสียภาษีที่เมืองไทยอะไรเงี้ยว่าเฮ้ยราคามันโอเคหรือเปล่า แบบราคาคำนวณให้ให้ดีไม่ใช่ว่ามานั่งเสี่ยงเอาอะไรเงี้ยแล้วแบบคืออย่างที่บอกอย่างอย่างดูตัวอย่างของคนที่นางกอคนนี้ที่เอ็ยกตัวอย่างไปเขาโดนยึดหมดเลยนะเว้ยมันไม่คุ้มเลยอ่ะมันไม่คุ้มเลยแล้วเสียเวลาคือนั่ง flight มาสิบกว่าชั่วโมงมาต้องมาเข้า ห้องดำอยู่เป็นสิบชั่วโมงอะไรเงี้ยมันไม่โอเค คือแบบว่าเออ you ก็ you ก็ plan ดีๆ แล้วกัน plan ชีวิตดีๆเวลาจะจะมาเที่ยวก็แนะนำให้ซื้อที่สินค้าที่เมืองไทยไม่มีดีกว่าอะไรเงี้ยหรือถ้ามี ก็ สมมติมากันกรุ๊ปหลายคนอะไรเงี้ยก็อาจจะกระจายกันก็ได้ว่าคนหนึ่งสองหมื่นอะไรเงี้ยมันมันก็มันก็จะมี trick เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยถ้าไม่อยากเสียจริงๆนะแต่ว่าก็ถ้าจะซื้ออะไรเป็นชิ้นเป็นอันแล้วทำ tax refund อะไรเงี้ยถ้าเป็นชิ้นใหญ่ๆอ่ะ นี่ส่วนตัวคิดว่า Custom เห็นอยู่แล้วเพราะเขาส่งข้อข้อมูลแล้วแบบไอตัว Global Blue เนี่ย เออมันก็ส่งไอตัว Global Blue ก็คือบริษัท agent ที่เป็นเอกชนที่ทำที่ทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการทำทำ tax refund อะไรเงี้ยเพราะว่านั้นไปดูคลิปแม่ลิก้าคิดเหมือนกันเลยและและจริงๆมันเป็นเรื่องจริงจริงๆด้วยว่า Global Blue เขาส่งข้อมูลเออว่าสมมติว่า you you ซื้อซื้อของร้านหนึ่ง you ทำ tax refund ร้านหนึ่ง you ได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของร้านหนึ่งเงี้ยเขาก็ส่งข้อมูลไปที่ destination พอ you เข้าประเทศปุ๊บ มันมีพาสปอร์ตอยู่แล้วเข้าใจป่ะพาสปอร์ตตึกปึ๊ดข้อมูลขึ้นหมดแล้วคืออันเนี้ยเออมันคือโลกดิจิตอลคือแทบจะไม่มี privacy อีกต่อไปแล้ว เพราะฉะนั้นอย่างเมืองไทยอย่างเงี้ยเวลาจ่ายเงินนะ มันสะดวกมันสะดวกเอ็ดก็ว่าสะดวกเวลาจ่ายเงิน โอนสกงสแกนอย่างเงี้ย ขอ educate เอฟ ซี นิดนึงตราบใดก็แล้วแต่ที่เรายังมีเงินที่เป็นธนบัตรอยู่ในมืออย่างเงี้ย You รักษาเขาไว้ให้ดี ถ้าวันใดที่มันเป็น cashless society หมดอะ you เห็นจากข้อมูลพวกนี้เลย เราไม่ได้ว่า cashless cashless society ไม่ดีหรืออะไรนะ แต่เรารู้สึกว่า ตอนนี้เราไม่เราไม่มีความเราไม่ชอบเรื่องที่เราเรื่องส่วนตัวของเราที่มันโดน คือเขาไม่ได้จำเป็นต้องรู้ว่าเราเรา earn เงินเท่าไหร่ เราเราใช้เงินเท่าไหร่ เราอะไรเท่าไหร่ มันเป็น totally my business อะเข้าใจป่ะคือ คือถ้าตราบใดก็คือ support นะ ถ้ายังพกเงินสดได้ยังใช้เงินสดได้ใช้เงินสดถ้าวันใดที่เงินสดมันหมดไปจาก society แล้ว การ control ร้อยเปอร์เซ็นต์ของธนาคารกลางหรือรัฐบาลหรืออะไรก็แล้วแต่ you จะไม่มีความเป็นส่วนตัวอีกต่อไป If you have no privacy, there will be no security for sure อืมนะ ก็ฝากไว้นะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่รู้งงหรือเปล่านะ แต่ว่าเน้นมาแชร์ประสบการณ์แล้วกันนะ ไม่มากก็น้อยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Eddy Voyage สามหกห้าด้วยนะครับ แล้วก็ยังเปิดรับสปอนตลอดนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ตาม ไอ จี ด้วยนะ สวัสดีค่ะ
รับงานเอ็นค่ะ ติดต่อพรีเซนเตอร์สาวสวยได้ตามที่อยู่ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บาย